สาวย่อพามาเบิ่งเฮ็ดอีกเด้อค่ะเด้อ ที่ไม้ไหม้ ว่องไม้ เขาว่าเห็ดละโงกออก กะเก็บมาได้พอสมควรแล้วเด้อค่ะเด้อ เห็ดละโงก กับเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเข้าเนาะ เพิ่นว่าเอามันออก
อุ้ยสองดอกนี่อีกดอกนึง
โอ้ยงามอย่างขนาดเลยเห็ดผึ้ง อืม ฮะว่าแต่มันบ่หมานนะ อ๋อ ป้าออกเป็นหมู่เลยเห็ดผึ้ง
โอ้ยมันไม่น้อย
เดี๋ยวพ่อไปไปได้หาพวกนี้กันนะ อ๋อ ใส่เบิ่งนู้นมันมีเห็ดหยังเห็ดเต่าไข่กับเห็ดผึ้งเข้าโอ้ยงามเลยเห็ดผึ้งเข้าหันหน้ามาด้วยค่ะ เอ้ย เห็ดผึ้งแล้วก็เด้อ เห็ดหำพระ เห็ดละโงกเลยค่ะเด้อ โอ้ย อ้าว อันนี้เขาห้องเห็ดผึ้งพระอ้อมเด้อค่ะเด้อ เออเพิ่นกำลังออก อืม เห็ดผึ้งพระเด้อค่ะเด้อ โอ้ยไหนเห็ดมันปูอย่าเหยียบด้วยนะ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเห็ดอันนี้ก่อน เออเท่าอยู่บัน
เอา
<laughs> เห็ดละโงกเห็ดละโงกอนุบาลเด้อค่ะเด้อ เห็ดมันโผล่ไปตองว่าจังเห็น
อืมอืม สมบูรณ์ปลายแหนงถ้าจะเป็นหมู่
อาเก็บ
เป็นหมู่พร้อม อันนี้ผัดออกดอกเดียว
ก็เอาไปแล้วหมูมัน โบมันดอกน้อยพวกทางเทิง
อืม สำคัญอยู่บ่
เฮ็ดเพิ่งหยังอัน
เดี๋ยวเป็นกัน
เฮ็ดเพิ่งขาลายด้วยนะ
อะไรคิดดู
โอ้ โอ้มือเก็บไปแล้วได้กินนะ บ่กล้ากิน
อืม เป็นเข้า
อ้าว เขี่ยเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวมันก็ดอกมันงามเนาะ
อืมอืมยังบ่ถึกแดด
โอ้เฮ็ดผึ้งเข้าเด้อค่ะเด้อ ดอกกำลัง งาม
เฮ็ดแดง
อ๋อจุ่มๆเข้าอยู่ดอก
เดี๋ยวให้ได้เรื่องนี้นะค่ะ อืม เคยเฮ็ดดอกโง่แล้วเด้อ
นี่เห็ดดอกให้อีกดอกนึง โอ้ย กำลังงามเลย โอ้ยเบิ่งเพิ่นได้อัน ได้อยู่เด้เฮ็ด มาแต่เช้าวะค่ะวะ
มาแต่เช้าอยู่ครับ
บ่
มันมาแต่กะกะสินพุ่นดิ
เออ
ขึ้นเทิงมาผู้แล้วก็
อืม
นี่แหละลงมาจอดนี่ก็เราสิออก
มาพ่อคนหาเฮ็ดนำกันเด้อค่ะเด้อ
ครับมาจะทั้งอ่างอีนูนผู้
อืม มาย่างเบิ่งตะกร้าเพิ่นอ้า
ก็ก็ได้อยู่อ่างอีนูน
เฮ็ดอีหยังอัน โอ้เฮ็ดข้าวแป้งเพิ่นก็เอาเนาะ
เอา
อืม
แสดงว่าทางนี้บ่เอาแม่นบ่
อ้า อ้าบ่เอาแล้วค่ะ
บ่
<laughs> เฮ็ดละโงะแต่แพงแท้ <laughs> แต่หักแท้
แต่ดอกน้อยๆ
ช่วงอัน